ระหว่างวันที่ 27-28 มิถุนายนที่ผ่านมา โรงเรียนหนองมะค่า อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี ได้นำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 4 จำนวน 109 คน เข้าร่วมอบรมค่ายศีลธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุภาจารคุณ เจ้าคณะตำบลหนองมะค่า เจ้าอาวาสวัดหนองมะค่า เป็นประธานสงฆ์ในพิธีเปิดการอบรม พร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน ในระหว่างเข้าร่วมอบรม จากนั้นพระอาจารย์วิริยะ อคฺควิริโย จากธุดงคสถานบ้านหมี่ ได้เมตตาบรรยายธรรมเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยความดีสากล 5 ประการ การเรียนรู้และรับมือกับสารเสพติดในชุมชน ส่วนพระอาจารย์มหาอานันทศักดิ์ ธมฺมานันโท จากธุดงคสถานชัยบาดาล เมตตาบรรยายธรรมเรื่องพระคุณพ่อแม่และครูบาอาจารย์ ทางด้านพระนรินทร์ ชนินโท จากธุดงคสถานชัยบาดาล บรรยายธรรมเรื่องการเรียนรู้และรับมือการท้องในวัยเรียน ซึ่งนักเรียนทุกคนต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ทุกรูปที่เมตตามาบรรยายธรรมให้ความรู้ในครั้งนี้ เช่น สารเสพติดหรือการท้องในวัยเรียนที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเกือบทุกโรงเรียน พร้อมทั้งบ่งชี้ข้อแก้ไข และวิธีป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นกับเด็กๆอีกต่อไป จากนั้นน้องๆได้ร่วมกิจกรรม Walk Rally 4 ฐานเพื่อเพิ่มความเข้าใจและตระหนักกับธรรมะที่ได้รับฟัง โดยการลองปฏิบัติจริง Learning by Doing ได้แก่ฐานลุกนั่งกราบไหว้ ฐานปัดกวาดเช็ดถู ฐานสมาธิ และฐานล้างห้องน้ำ ทั้งยังได้ร่วมกิจกรรมฝึกระเบียบแถว โดยนักเรียนให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรมเป็นอย่างดี ทำให้บรรยากาศในค่ายดำเนินไปด้วยความสนุกสนาน เพราะได้ลองทำความดี ทำให้เข้าใจความรู้สึกของการทำความดี ซึ่งแตกต่างจากความรู้สึกที่เคยทำชั่วมาก่อน ทำให้เกิดการเรียนรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว พร้อมทั้งยอมรับโดยดุษฎีว่า ที่ผ่านมาตนเองเคยเป็นคนไม่ดี พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขตนเอง โดยจะนำกิจกรรมที่ฝึกในวันนี้นำไปฝึกเองต่อที่บ้านและที่โรงเรียน โดยพระอาจารย์ยังได้แนะนำอีกว่า เมื่อลองทำอย่างสุดความสามารถแล้ว ยังไม่ได้ให้ปล่อยวาง ไม่ต้องเครียดว่าตนเองทำไม่ได้ แล้วค่อยเริ่มใหม่ ทำแบบนี้ในทุกการฝึก ที่สำคัญต้องนั่งสมาธิ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของจิตใจให้เกิดขึ้น เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตน ซึ่งทั้งหมดนี้คือหลักการสร้างคนให้เป็นคนดีของวัดพระธรรมกาย ที่ทำตามแบบอย่างตามหลักพุทธวิธีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง สำหรับกิจกรรมการอบรมในครั้งนี้ทางคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนบ้านหนองมะค่า พอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากนักเรียนจะเข้าใจบทฝึกอบรมของตนเองตามหลักพุทธวิธีแล้ว ยังมีผลต่อการเรียนของนักเรียนอีกด้วย เพราะการทำสมาธิทำให้เด็กๆตั้งใจเรียนมากขึ้น และจดจำเนื้อหาในการเรียนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังทำให้เด็กๆดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ซึ่งเป็นสิ่งที่คณาจารย์ทุกท่านต้องการเป็นอย่างมากค่ะ